สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับสกินตัวเวเลสนะ จริงๆคือเราอัดคลิปไปรอบนึงแล้วนะ แล้วมันก็โปรแกรมมันค้างนะคะเออเป็นเวเรสนะคะมาในอ่า anniversary หก ปีนะคะอ่ะ เดี๋ยวสุ่มรหัส rov งบน้อย แปดสิบเก้า บาทจากเว็บ ไอ ดี rov Shop นะคะ เป็นการสุ่มแบบใช้ดวงเว็บแจกจำกัดต่อวันสามารถดูได้ที่แฟนเพจ ไอ ดี rov Shop นะคะ แจก ไอ ดี วันละ สิบ ไอ ดี ทุกวันนะคะ ไอ ดี rov ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากสุ่มนะคะ สามารถกดลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะ เรานะคะกดมาดูตรงกิจกรรมเวเรสกันนะคะ คือกิจกรรมเวเรสเนี่ยจะเป็นกิจกรรม ล่าส่วนลด S-Dreamer นะคะ ซึ่งเราสามารถซื้อได้ราคาเต็มได้เลยนะ เก้าร้อยสิบ คูปองแต่เราอะกดใช้ส่วนลดนะคะจะมันจะลดสูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือโดยใช้ส่วนลดเนี่ยนะคะจะมีในราคาครั้งที่หนึ่งนะคะจะใช้หนึ่งคูปอง ครั้งที่สองจะใช้เก้านะคะ ครั้งที่สามนะคะจะใช้ประมาณ สิบแปด สิบเก้า นี่แหละเราไม่แน่ใจนะคะ แต่เราอะได้รับส่วนลดมานะคะในราคา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดราคานะคะเหลือ สี่ร้อยเก้า คูปอง ก็ถือว่าบางคนก็อาจจะได้ลดเยอะกว่านี้นะคะ หรือว่า อาจจะได้ลดแบบเต็มๆเลยนะคะ แบบ เก้าสิบเก้า คูปองแล้วก็เหลือซื้อแบบ เก้า คูปองอะไรประมาณนี้นะคะ กับสกินตัวเวเลสซึ่งเซิร์ฟนอกอ่ะเขาจะขายอยู่ที่ประมาณ สี่เก้าเก้า นะ แต่เราคิดว่าได้มาในราคาดีนะคะ ก็ถือว่า ไม่แรงมากก็ถือว่าราคาน่ารักเป็นมิตรนะคะ เป็นมิตรต่อกระเป๋าเงิน เอออ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะ กดมาตรงนี้นะ เราจะให้ดูตรงนี้นะคะ เป็นหน้าสะสมของตัวสกินเวเลส เอ่ยเป็นสกิน หก ปีนะคะ ก็จะมีเรามีสกินอยู่ สี่ ตัวแล้วนะคะ ยังขาดอีก สาม ตัวนะ ถึงจะครบเซตนะคะ แล้วก็เหลือตัวชีลาวิลแล้วก็ตัวเฮเลนนะคะ ซึ่งตัวเฮเลนเนี่ยจะเข้าไทยมาในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ ส่วนตัวลาวิลนะ เข้าวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ ส่วนตัวชีเราสามารถล็อกอินรับได้ในวันที่ สามสิบ นะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาดูรีวิวสกินตัวเวเรสกันแบบคร่าวๆนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย สังเกตนะคะว่า อ่าถ้าเราถอดใช่ไหมเวเรสก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้อ่ะแล้วก็จะมีเวเรสสีม่วงนะคะ กับเวเรสสีเขียวเขาบอกว่ารับได้จากกิจกรรมแล้วก็ไม่รู้นะว่าเป็นกิจกรรมอะไรแล้วก็ยังไม่เห็นมีกิจกรรมเข้ามานะคะ ซึ่งหน้าตาตรงที่เขาขายไอเทมเนี่ยก็ยังไม่มีเลยนะคะทุกคนประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปทำการทดลองสกินตัวเวเรสให้ดูนะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ กับสกินราคาที่ น่ารักนะคะ เป็นมิตรต่อกระเป๋าเงินแล้วก็เอฟเฟกต์สวยนะคะ อืม เขาก็บอกว่าสกินตัวเวเรสเนี่ยเหมือนจะเป็นสกินระดับอ่า miracle อะไรก็ไม่รู้นะคะ ultimate อะไรสักอย่างนี่แหละประมาณนั้นแหละนะคะ นี่อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น skill ที่หนึ่งอ่า อ่ะ อันนี้อ่า skill ที่สองนะคะ แล้วก็ skill ที่สามก็จะเป็นแบบนี้ อุ๊ย ulti นะสวยมาก สวยมาก ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ดูดิทุกคน สวยมากนะคะ อันนี้เป็นโจมตีปกตินะ ก็จะออกแนวแบบสีชมพูแบบสาวหวานนะคะ เราไม่รู้ว่าชิ้นส่วนเวเลสอะถ้าใส่ไปแล้วมันจะเปลี่ยนสีไหมนะ แต่เราทำการทดลองใส่มาอันนึงละก็ไม่เปลี่ยนนะคะอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะกับ การรีวิวของสกินตัวเวเรสนะคะสำหรับใครที่ได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกแล้วก็พูดคุยกันมาได้นะ กิจกรรมนี้คือสิ้นสุดภายในอีก สิบสี่ วัน หก ชั่วโมงนะคะ ก็คือก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ ว่าจะได้รับส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะโชคดีได้แบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ